เดี๋ยวมาชมกันนะครับเพื่อนๆครับ หลังการตัดแต่งการปรับเซตพุ่มจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาชมมะขามนะครับ ที่เปลี่ยนรูปทรงใหม่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็สร้างแบบตรงหน้าแล้วนะครับ ก็คือมองหน้านี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ สร้างผิดหน้านะครับ หน้าไปอยู่ทางด้านนี้นะครับ ต้องสร้างทางด้านนี้นะครับ เพราะว่าให้มันมีความสอดคล้องกับลีลาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดกิ่งนะครับ ก็พยายามที่จะเข้าลวดอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นในลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของการทดกิ่งด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะเล่นชุดใหม่นะครับ การทดกิ่งก็บอกเหตุผลไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ไม้เรียวดูสวยงามนั่นเองนะครับแล้วมะขามต้นนี้นะครับเหลือระยะเวลาในการสร้างอีกไม่นานนะครับ ก็ จะยกขึ้นไปอยู่ที่แท่นโชว์ ไม้ในสวนนะครับ ก็เป็นมะขามผิวเก่านะครับเห็นไหมครับ ก็ลักษณะภายใต้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็มีการสร้างรายละเอียดตามจุดต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับมะขามต้นนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ